พ่อครับนะขั้นตอนเนี่ยจบหรือยังหรือยังไม่จบนะขั้นตอนยังไงฮะ
ขั้นตอนตอนนี้ เราพิมพ์เป็นปฐมฤกษ์ให้แล้ว
ครับ
ครับจำนวนที่ ประมาณ18องค์
ฮะ
นะแล้วก็จะ เป็นหลังเรียบ
ครับ
พระอาจารย์จะจารให้กับมืออีกทีหนึ่ง
จานกับมือ
จารกับมือเลย
นะอันนี้ใช่ไหมหลังเรียบอันนี้ใช่ไหมฮะ
หลังเรียบวันนี้โดยที่ไม่ตัดขอบ
ไม่ตัดปีก
ไม่ตัดปีกนะ
นะ
จารแบบนี้เลย
อ๋อฮะนะหลวงพ่อ อันนี้เป็นพระยอดธง
อันนี้เป็นพระยอดธง
เป็นหลวงพ่อโต
เป็นหลวงพ่อโต
หลวงพ่อโตนี่ความเป็นมายังไงในของหลวงพ่อเนี่ย
หลวงพ่อโตเนี่ยเป็นพระพุทธรูปสมัยสุโขทัย
ครับ
แต่สิ่งที่แปลกก็คือในเพชรบูรณ์มีอันเดียวมีองค์เดียวก็คือ เป็นศิลปะของชาวกังลาว
ครับ
ก็คือกำแพงเพชร
ครับ
เป็นพระพุทธรูปปูนปั้น อายุ ตามที่กรมศิลปากร เอาอิฐ ที่อยู่ฐานขององค์ท่านไปตรวจ
ครับ
ค่าคาร์บอน ได้570 ปี
อืม
บวกลบ
ครับ
และทีนี้เป็นพระโบราณพระอาจารย์ก็เลยแล้วเป็นพระพุทธรูปที่สวยงามที่สุดในเพชรบูรณ์ก็ว่าได้
อืม เห็นว่าโผล่ขึ้นมาจากดินแค่ครึ่งองค์ฮะ
โผล่ขึ้นมาจากดินแค่ครึ่งองค์
ครับ
มันเป็นป่าอยู่
ครับ
ตรงนั้นเป็นป่าพระอาจารย์ก็ไปถาง แล้วก็เจอองค์ท่านแล้วก็ได้อัญเชิญท่านขึ้นมาเป็นพระประธานในอุโบสถ
ครับ ครับ
เข้าทุกวันนี้แล้วเป็นพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดหน้าตัก3 เมตร
ครับ
นะครับหน้าตัก3 เมตร
ครับ
แล้ว สำหรับพระ ยอดธงอันนี้ ก็คือทำให้เป็นยอดคน
ครับ
เป็นเมตตามหานิยมเป็นยอดคนในทุกด้าน
คือเป็นพิมพ์ที่จำลองมาจากหลวงพ่อโต
เป็นพิมพ์ที่จำลองมาจากหลวงพ่อโตโดยตรงเลย
ครับนะฮะ
อันนี้เป็นรุ่นแรกที่พระอาจารย์สั่งท
อ่าฮะ อ๋อแล้วก็ทำเป็นแบบยอดธง
ำเป็นยอดธงเลย
ซึ่งมีความหมายทางด้านชัยชนะ
ชัยชนะเป็นหนึ่งตลอด
อ่าฮะ
ไม่ว่าจะไปหาใครหาใคร
ครับ
เราก็จะได้ความเมตตาเป็นหนึ่งตลอดเป็นด้านมหาอำนาจแล้วก็เมตตาแคล้วคลาด
อ่าฮะ โอ้ครับครับ
ที่ทำอยู่นี้มี 3 เนื้อ
ฮะ สามเนื้อ
มีเนื้อ
ฮะ
เงิน
ครับ
มีเนื้อทองแดง
ครับ
แล้วก็มีเนื้อทองเหลืองแล้วก็มีเนื้อปากก้า
ครับ
แต่ขอบอกไว้ก่อนที่ทำทองเหลืองนี้ไม่ใช่จ่า
ฮะ
คือเป็นทองเหลืองขัดมันล้วนๆทองเหลืองล้วนๆ
ครับ
แต่ที่เราทำกันเห็นมากบางทีก็ เป็น จ่าบ้างคำว่าจ่าในที่นี้ก็คือ ย้อมสี ก็เป็นทองแดงธรรมดาทองเหลืองธรรมดาแต่ไปย้อมสีเป็นอัปปาก้าบ้าง เป็นทองแดงบ้าง อย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ย้อมสีเป็นทองเหลืองบ้าง
ครับ ครับ
เพื่อมันเงาขึ้น
อ่าฮะ
แต่ของพระอาจารย์นี้จะเป็น เนื้อโบราณก็คือทองแดงก็เป็นทองแดง ทองเหลืองก็เป็นทองเหลือง
อ่าฮะ
อัปปาก้าก็เป็นอัปปาก้า
อ่าฮะ
เงินก็เป็นเงินเลย
ครับ
นะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
จะเป็นแบบนี้
ครับนะนอกจากพระยอดธง หลวงพ่อโตยอดธงแล้วก็ยังมีอุปคุต
มีอุปคุต
ทำไมถึงทำอุปคุตฮะ
อุปคุตเนี่ยช่วงเนี้ยหนึ่งโควิด
ครับ
แล้วทุกอย่างเมื่อวิกฤตขึ้นทำให้มันคนมันร้อน ใครก็ตามที่เอาพระอุปคุตไปใช้เนี่ยจะเกิดความร่มเย็นในใจ
ครับ
เพราะพระอุปคุตเนี่ยพระองค์อยู่ใต้น้ำ
ครับ
นะอยู่ใต้น้ำโดยที่ไม่สนใจใคร
ครับ ครับ
ทำให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุข
ครับ
อันนั้นยังไม่พอสามารถปราบมารได้ก็คืออุปสรรคต่างๆที่เข้ามาแผ่วผ่าน
อ๋อ อ๋อ
สามารถปราบได้
ครับ
นะ
อืม
พระอุปคุตของวัดพระแก้วจะเป็นปรางนั่งสมาธิ
อืม
จะไม่ล้วงบาตร
ครับ
ถามว่าเพราะอะไรไม่ล้วงบาตรเพราะว่า อุปคุตเนี่ย พระเถระเนี่ยท่านไปนั่งอยู่ใต้ใบบัว
ครับ
นะตั้งมันร้อนอากาศมันร้อนท่านก็ไปนั่งอยู่ใต้น้ำใบบัว
ครับ
เมื่อใต้น้ำใบบัวคณะสงฆ์เนี่ยประชุมกัน
ครับ
นะในเรื่องพระเจ้าโสกมหาราชจะ ฉลอง พระสถูปก็คือเจดีย์เพื่อ อุทิศถึงพระเจ้านั่นเอง
ครับ
ทีนี้ท่านไม่มาประชุม
ครับ
เมื่อท่านไม่มาประชุมแล้ว คณะสงฆ์ก็เลย
ครับ
ให้ท่านเนี่ย
ครับ
มาเป็นผู้ดูแล
ครับ
ในการจัดงานมโหรสพต่างๆแล้ว ดูแลไม่พยามารมารบกวน
ครับ
ก็คืออุปสรรคต่างๆนั่นเอง
ครับ
ท่านสามารถที่จะปราบอุปสรรคได้ขนาดพญามารเนี่ยท่านเอาหัวหมาเนี่ย
ครับ
หัวหมาเน่าเนี่ย ผูกประคตเอวใส่คอพญามารจนพญามารยอมจำนนทุกอย่าง
ครับ
จึงมีไว้ว่าที่ไหนก็ตามแต่จะทำบุญอะไรเกี่ยวกับวัดกวา มีมรสพต่างๆจะต้องมีหออุปคุต
ครับ
นั่นคือสัญลักษณ์ว่าท่านใดที่ใช้พระอุปคุตมีอุปคุตไปติดตัว ทำให้สามารถที่จะผ่านอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาในชีวิตเราได้สามารถผ่านไปได้ด้วยดีเรียบง่าย
ครับ ครับครับ
ครับ
ครับนะเดี๋ยวนะหลวงพ่อพาไปดูการปั๊มอุปคุตหน่อยพ่อ อุปคุตเราปั๊มที่เครื่องไหนฮะพ่อ
ปั๊มที่เครื่องนั้น
เครื่องนี้อะฮะ
ปั๊มเลยเนาะ
นะเครื่องนี้ปั๊มอุปคุตนะฮะ
ให้พระอาจารย์ปั๊มเลยใช่ไหม
เอาไม่ครับนะพระอาจารย์เอาอุปคุตมาให้ชมหน่อยพระอาจารย์ปั๊มนำเลิกไปแล้วนะฮะ
ปั๊มไหม ขออุปคุตมาชมหน่อย
นะหลวงพ่อได้ปั๊มนำเลิกไปแล้วนะครับ นะ อันนี้เป็น
อันนี้เป็นเนื้ออัปปาก้า
เนื้ออัปปาก้า
ครับเนื้ออัปปาก้านี่ด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้
นะ ครับ
แต่นี่เป็นด้านหลังจะเป็น
นะ ครับ
ยันสำเภาทอง
ยันสำเภาทอง
ยันสำเภาทองแล้วก็แขวคลาดเป็นยันของหลวงพ่อยิดอยู่ข้างบน
ครับ ครับ
นะสำหรับค้าขาย ไปไหนก็จะราบรื่น
โอ
นะเป็น้สัญลักษณ์ของคนจีนที่เขาใช้ค้าขายโดยเฉพาะ
ครับ
นะครับและนี่คือสิ่งที่เป็นแล้วก็จะเกิดความเมตตามหานิยมทั้งนั้นก็ยังจะสามารถผ่านอุปสรรคไปได้เพราะว่าพระอุปคุตเนี่ย เป็นพระที่มีอิทธิฤทธิ์
ครับ
แรงกล้าเกี่ยวกับปัญหาต่างๆสามารถอธิษฐานใช้ได้เลย
ครับ นะฮะนะนี่พระอุปคุต
ครับ
นะพระอุปคุตนะด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเป็นยัน
ด้านหลังเป็นยัน
ครับ
สำเภาไม่ได้ไปลอกเรียนใครมานะนี่เป็นยันของพระอาจารย์โดยตรงที่ได้รับการอบรมจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์มา
ครับ อ๋อชื่อรุ่นอะไรของพ่อ
ชื่อรุ่นนี้ชื่อรุ่นมหาลาภ
มหาลาภนะ
มหาลาภ
มหาลาภนะครับนะรุ่นมหาลาภของหลวงพ่อตี๋ วัดพระแก้วเพชรบูรณ์อันนี้เป็นรุ่นแรกนะพ่อนะ
เป็นรุ่นแรก
รุ่นแรก
เป็นรุ่นแรกที่ทำนี่
หลวงพ่อเปิดจองตอนนี้
เปิดจองตอนนี้ก็จองนานแล้ว
จองนานแล้ว
แล้วก็อันนี้เรามาที่โรงงานปั๊ม ก็ปั๊มเป็นปฐมฤกษ์
ปฐมฤกษ์แล้วก็มีการบวงสรวงด้วย
มีการบวงสรวงมีการอะไรกิจลักษณะ
นะหลวงพ่อบวงสรวงบอกกล่าว
บอกกล่าวหนึ่ง บรมครู
ครับ
ของพระอาจารย์ก็คือหลวงพ่อพิบูล
ครับ
ทางอีสานเขาจะรู้กันว่าหลวงพ่อแดงบ้านแดง
ครับ
นะ หลวงพ่อ หลวงปู่ชม
ครับ
อย่างนี้เป็นต้นนะ
อ่าฮะ
แล้วก็หลวงพ่อจินะหลวงพ่อยิดแล้วก็หลวงพ่อถนอม
อ่ะ อ๋อ ครับ
วัดกุฏิการาม
ขอบารมีครูบาอาจารย์
ขอบารมีครูบาอาจารย์นั้นมาทำ
ทำไมต้องขอบารมีครูบาอาจารย์พ่อ
เราเป็นได้เขาบอกว่ามีอยู่ข้อหนึ่งว่า เรียนตามพ่อก่อกับครู
ครับ
อย่าเก่งกว่าพ่ออย่าเก่งกว่าครู
อ๋อนั้นต้องขอบารมีท่าน
ต้องขอบารมีท่าน
อ่าฮะ
นะมาจึงจะสำเร็จผลไม่ใช่เราไม่ได้มีครูเรามีครูบาอาจารย์ต้องขอบารมีท่าน
ครับ ครับ
จึงบอกว่าครูแรงครูแรงที่มาเขาคุยกันก็เพราะเหตุนี้
ครับอ๋อบารมีครู
บารมีครูไม่ใช่บารมีตัวเองบารมีของครู
บารมีของครูต้องขอบารมีครู
ต้องขอบารมีครู
นะวันนี้นอกจากขอบารมีครูแล้วก็ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย
ใช่ที่นี่ด้วย
อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยด้วย
ครับบารมีของหลวงพ่อโต
นะ ครับ
ด้วยแล้วก็พระอุปคุตด้วย
ครับ ครับ
นะพระอาจารย์เชิญมาหมดเลยวันนี้
ครับนะฮะ
เรียบมีปีก อุปคุต
อ๋ออันนี้หลังเรียบนะที่พระอาจารย์ให้
ครับ
นะหลังเรียบอันนี้ด้านหน้า
นะหลังเรียบนะอันนี้ด้านหน้านะครับ
อันนี้ด้านหน้าอันนี้ด้านหลังจะหลังเรียบแล้วพระอาจารย์จะไปจานเอง
อ๋อจะไปจานเอง
จะไปจานเหมือนยันตัวนี้เลยเหมือนกัน
ครับ โอ้นะ
ไปจานอย่างนี้เลย
โอ้พระอาจารย์ผมดูแล้วเนี่ย พื้นจะลื่นแล้วก็ค่อนข้างแข็งพระอาจารย์จานไหวไหมฮะ
ไหวมันมีเครื่องจานไฟฟ้าอยู่
อ๋อใช้เครื่องจานไฟฟ้า
ใช้เครื่องจานไฟฟ้า
นะมันจะกดได้ง่ายกว่า
มันจะกดได้ง่ายกว่า
ไม่งั้นเนี่ยถ้าใช้เป็นเหล็กจาน
เป็นเหล็กจานไม่ไหว
นะไม่ไหวนะ
เหล็กจาน มันบางแล้วก็มันมีโอกาสที่จะลบได้
อ๋อพระอาจารย์อยากให้คมชัด
อยากให้คมชัดแล้วอยู่กับพระไปนานๆแล้วรุ่นนี้
นะ ครับ
ที่พระอาจารย์คิดไว้จะไม่ตัดปีก
นะไม่ตัดปีก
จะไม่ตัดขอบ
ไม่ตัดขอบ
นะตัดขอบตัดปีกจะเป็นอย่างนี้เลย
นะ อ๋ออันนี้ขอบก็ไม่ใหญ่มากขอบเล็กๆนะครับฮะ
ไม่ใหญ่มากเล็กๆนะครับ
นะพระอาจารย์เปิดจองรายได้เอาไปทำอะไรครับ
รายได้นี้จะไปสร้างอุโบสถให้สำเร็จลุล่วงด้วยดีเพราะว่าพระอาจารย์สร้างมา10
อ๋อ
ปีแล้ว
ครับ
นะก็ เพื่อเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อโตเรานี้เอง
อ๋อ ครับ
แล้วก็เพื่อให้คนได้ใช้ได้กราบได้ไหว้แล้วก็ ให้คณะสงฆ์ได้ใช้กิจกรรม
อ๋อ
ในงานของคณะสงฆ์สังฆกรรมต่อไป
ครับ นะโบสถ์นี่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วฮะที่ทำไป
โบสถ์นี้ทำได้ประมาณ 70% ยังขาดอยู่อีก
อ๋อ
30% เท่านั้น
อ๋อวัดเรานี่ยังไม่เคยมีโบสถ์
นะครับ ยังไม่เคยมี
เพราะว่าเป็นแหล่งธรรมโบราณด้วย
เป็นแบ่งโบราณสถานด้วย
ฮะแต่คาดว่าในอดีตก็คงจะมีเพราะว่าเป็นสถานธรรม
ครับก็เคยก็น่าจะมี
ฮะ
เพราะว่า นักโบราณคดีไปขุด ไปเจอฐาน ใบเสมา
ครับ
เห็นแค่ฐานใบเสมาเท่านั้นเอง
อ่าฮะ
นะก็เรียงรายอยู่ข้างโบสถ์เราแต่เราโชคดีว่า ของเราเนี่ยอยู่ กลางโบราณสถานได้
ครับ
โดยที่เหมือนโบราณอะ
ครับ
เลยเพราะว่าเวลา กรมศิลปากรไปขุดแล้วไปเจอพอดีสวยงาม
ครับ
ออกมาแล้วก็จะทำเป็นกึ่ง ยุคใหม่
ครับ
แล้วก็โบราณ
ครับ
ฐานข้างล่างก็จะเป็น โบราณ
ครับ
ข้างบนที่ขึ้นมาเป็นพระ เป็นเจดีย์เป็น อุโบสถก็จะเป็นยุคใหม่
ครับ
ผสมผสานกัน
อืมฮะ อ่าฮะ
ผสมผสานกันเพราะฉะนั้นคือบอกขอเชิญทุกท่านนะครับร่วมกันบูชาร่วมสร้างบุญเพื่อที่จะไปทำอุโบสถให้เสร็จสมบูรณ์เอาไว้ในพุทธศาสนาของเรา
หลวงพ่อจะกำหนดเสกเมื่อไหร่ฮะ
จะกำหนดเสกวันที่ 24 มกราคม
อ๋อ
2565 เป็นฤกษ์ดี
ครับ
ถามว่าทำไมมันดีอย่างนั้น เขาบอกว่า วันนั้นนะเขาบอกเป็นวันเกิด
ครับ
ของพญาวานอน
ครับ
นะครับเป็นวันเกิดของพญาวานอนถามว่าทำไมเป็นวันเกิดของพญาวานอน12 ปีจะมีหนึ่งครั้ง
ครับ
ก็คือ ตรงกับขึ้น3 ค่ำเดือน 3แล้ววันอังคารแล้วปีนี้เป็นปีสำคัญคือปีขาน
อ๋อฮะฮะ
นะปีขานยังไม่หมดนะ
ครับ
ในปฏิทินเรานับเริ่มตั้งแต่มกราใช่ไหม
ฮะฮะ
แต่โบราณของเราเราเริ่มเมษา
อ๋อตอนนี้ยังอยู่ที่ปีขานอยู่
อยู่ที่ปีขานอยู่นะ
ยังไม่ไปปี
ยังไม่ไปปีถอก
ยังไม่ไปกระต่าย
ยังไม่ไป
ยังขานอยู่ขานอยู่ถึงเดือนไหนฮะ
ยังขา ถึงเดือนเมษา
ขานถึงเดือนเมษา
ถึงสงกรานต์เมษา
อ๋อตอนนี้เป็นปีขานอยู่
ปีนี้เป็นปีขานอยู่
อ๋อ
แล้วนั้นไม่พอ โบราณน่ะทางอีสานเขาถือว่า ขึ้น3 ค่ำเดือน 3วันอังคารปีขาน
ครับ
เขาบอกว่าเป็นวันโชคลาภอย่างดีทำอะไรก็จะเป็นมงคลทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ
อ๋อ
จึงถือว่าปีนี้เป็นปีมงคลของทางวัดแล้วก็ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่ได้วัตถุมงคลของทางวัดพระแก้วไป
ครับฮะ
นะจะประสบความสำเร็จ
ครับ
พระอาจารย์เชื่ออย่างนั้นเพราะว่า ก็ ที่พูดมานี่ก็คือตามครูบาอาจารย์ว่ามาแล้วก็ดูสังเกตดูครูบาอาจารย์ที่ท่านทำ
ครับ
มันก็สำเร็จผล
ครับนะหลวงพ่อเสกกี่องค์ฮะ
เสกทั้งหมด5 องค์
5 องค์
นี่5 องค์
ครับ
พระอาจารย์วาระสุดท้ายครั้งหนึ่ง
ครับอ๋อ
นะ
ฮะ
ก็มีพระอยู่ที่เพชรบูรณ์มี
ครับ
สาย เขมรก็มี2 องค์
ครับครับ
นะสายเขมรก็มีหลวงพ่อบุญช่วย
ครับ
ที่อรัญญประเทศ
ครับ
นะแล้วก็ อาจารย์นเรศนั่นก็เป็นสายเขมรโดยตรงเป็น เขมรโดยตรงเลย
ครับ
แล้วก็สายกรรมฐานก็คือหลวงปู่วี
ครับ
นะท่านกรรมฐานจ๋าเลยใช้ได้เลย
อ๋อ
แล้วสายอาคมต่างๆเรื่องวัตถุมงคลเรื่องอักขระ เลขยันต์ก็มีพระอาจารย์กับอาจารย์เด่น
อ๋อ
ทั้งหมด5 รูป
5 รูปนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสก
5 รูป นั่งผูกอธิษฐานปลุกเสก
ครับ
2 วาระเฮ้ยไม่ใช่2 วาระดิมันต้องใช้คำว่า4 วาระ
อ่าฮะ
ทำไมถึงว่าใช้4 วาระ
ครับ
ที่เราทำการส่วนมาก ขณะที่พระสงฆ์อธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคล เราก็จะมีพระ สวดพุทธาภิเษก
ครับ
นี่คือยุคใหม่
อ่าฮะ
แต่ยุคเก่า ขณะที่ พระสงฆ์เจริญใช้คำว่าเจริญนะ
ครับ
เจริญพุทธคุณ 108อันแรกก็คือ
ครับ
เจริญ คุณของพระพุทธเจ้า
ครับ
แล้วเสร็จแล้วก็จะหยุด
ครับ
หลังจากหยุดแล้วพระสงฆ์ก็จะอธิษฐานจิตวัตถุมงคล
ครับ
หลังจากอธิษฐานวัตถุมงคลเสร็จแล้ว พระสงฆ์ ที่เจริญพุทธมนต์ก็จะเจริญ ธรรมคุณ
ครับ
หลังจากพระธรรมคุณเสร็จแล้ว พระสงฆ์ก็จะอธิษฐานจิต
ครับ
นั่นคือวาระที่สองละ
ครับ
วาระที่สามหลังจากพระสงฆ์ เจริญพระสังฆคุณเสร็จ นะ พระที่อธิษฐานจิตก็จะอธิษฐานจิตอีกรอบหนึ่งกลายเป็นสามรอบ
ครับ
หลังจากเสร็จแล้วพระอาจารย์ ก็จะอธิษฐานจิตครั้งสุดท้าย
ครับ
และในวันนั้น นะก็จะทำพิธี
ครับ
สวดเสริมบารมี ให้กับญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่ไปร่วมงานด้วย
อ๋อครับ
เป็นการหนุนตัวเองหนุนดวงตัวเองอย่างโยมพี่อนุชาอย่างโยมแดงเงี้ย
ครับ
สามารถหนุนดวงตัวเองได้เลย
ครับ
นะ
ฮะ
เพราะว่าสิ่งนี้บางทีเราไม่เชื่อ
ครับ
มันมีเหตุแต่เรามันมีผลแต่เหตุมันหายาก
ครับ ครับ
มันก็เลยกลายเป็นเหมือนอะไรก็ไม่รู้
อืมครับครับ
นะครับมันเป็นอย่างนี้วันนั้นสำคัญก็คือเสริมดวงให้กับโยมด้วย
ครับ ครับ
แล้วก็ อธิษฐานจิต
ครับ
พุทธาภิเษกวัตถุมงคลของทางวัดพระแก้วด้วย
ครับ ครับ
นะครับ
โอ้ครับนะเหรียญนะพระอุปคุตนะครับอุปคุตนี่หลังเรียบนะฮะนี่หลังเรียบเดี๋ยวหลวงพ่อจะไปจารเองนะครับนะหลังเรียบนะครับนะเดี๋ยวหลวงพ่อจะไปจารเองนี่พระอุปคุตนะใครยังไม่มีนะต้องมีพระอุปคุตนี่เด่นทางด้าน
เด่นทางด้าน ทางโชคลาภ
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็สามารถผ่าอุปสรรคได้ทุกเรื่องราว
ครับนะฮะ
เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นมหาอำนาจโดยตรงไปหาใครก็จะง่าย
โอ
ไอ้ที่ว่ายากๆเมื่อมีพระอุปคุตของทางวัดพระแก้วไป
้ ครับ
จะเป็นเรื่องง่ายทันที
โอ้นะฮะเจรจาง่าย
เจรจาง่าย
ค้าขายง่ายประมาณอย่างนั้นนะครับนี่ฮะ
ใช่
พระอุปคุตนะครับพระอุปคุตนะครับนะฮะ